มาใหม่เลยจ้านะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ทรงสวยมากค่ะ ดูด้านหลังด้านข้างแบบนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแบบบ๊อบเทนะคะ ลูกค้าหลังคือแบบสวยมากนะคะ ลูกค้านี้เลยค่ะ คือประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้าก็เทลงมาแบบนี้บอกเลยว่าทรงสวยมากเป็นสีดำธรรมชาติค่ะ เป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้ลักษณะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นปัดๆแบบนี้นะคะปลายด้านหน้าก็จะงมเข้าทรงนิดนึงค่ะกำลังสวยนะคะ ลูกค้าบ๊อบเทค่ะ ไม่จำเจนะคะ ลูกค้าสวยแบบนะคะ ลูกค้าธรรมชาติมากนะคะ ลูกค้าเห็นไหมด้านข้างก็คือแบบนี้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าผมปัดพริ้วแบบนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าด้านข้างแบบนี้นะดูนะคะ ลูกค้าเห็นไหมทรงสวยมากเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสระได้ค่ะหวีได้หนีบได้ใส่ครอบตามแบบตามทรงได้เลยนะคะมีสายรัดปรับกระชับนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าหัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ค่ะ free size นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าใส่ง่ายมากๆ ใส่ไม่ยากค่ะนะคะ ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งคือใส่สบายมากๆนะคะ ลูกค้าหน้าม้าปัดแบบนี้ รุ่นนี้ไม่มีแสกนะคะ ลูกค้าด้านบนก็จะเป็นขวัญปกติค่ะนะคะ ลูกค้าดูเห็นไหมทรงสวยมากนะสำหรับตัวนี้ราคาย่อมเยาน่ารักมากนะคะ ลูกค้าปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครรับวันนี้นะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นจัดไปเลยค่ะ เพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าพร้อมโอนพร้อมส่งเลยค่ะ มีพร้อมส่งนะทรงนี้มาใหม่บอกเลยว่าสวยมาก